สวัสดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาคั่วคั่วพริกไว้ อันนี้เป็นพริกใหญ่นะ มันจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ก็จะทำประมาณ สองอาทิตย์ทำครั้งหรือสามอาทิตย์นะครับทำใส่โหลไว้นะครับ ตอนนี้ก็ เด็ดคั่วใส่กระทะก่อนนะครับ ก่อไฟนะครับ จุดไฟเลย จุดเตาเลย ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกที่เราติดคั่วไปแล้ว คั่วเองใหม่ๆมันก็จะหอมมันจะหอมเนาะ เวลาปรุงอาหารมันก็จะ อร่อยกลิ่นหอม อันนี้ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับ เปิดไฟอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปตำกัน ตำก็ได้แล้วใช้เครื่องใช้เครื่องบดใช้ใช้เครื่องปั่นก็ได้ครับ นี่ผมจะใส่พริก อันนี้มันจะเป็นพริกที่เผ็ด ใส่ไป แล้วแต่เราชอบนะครับ ชอบเผ็ดมากหรือว่าชอบสีสันความหอม แต่นี่พอเอาสีสันด้วย แล้วก็ ความเผ็ดด้วย ค่อยๆคั่วไปเรื่อยเลยครับ ไฟอ่อนๆครับใจเย็น เวลาปรุงอาหารมันก็จะง่ายครับถ้าเรามีพริกป่นไปแล้ว มันก็มีหลายเมนูนะที่ต้องใช้พริกป่น มีหลายเมนูใช้พริกสด แล้วแต่เราเลือกใช้นะครับ แต่นี้ส่วนมากที่ผมจะทำไว้ ก็ทำไว้พอบดแล้วหรือตำแล้วเนี่ยก็จะเก็บไว้ ประมาณ สองอาทิตย์สามอาทิตย์ครับ แล้วค่อยทำใหม่หมดแล้วค่อยทำใหม่ มันก็ได้หอมๆเนาะ ฉุนมากครับ ส่งกลิ่นหอมแล้ว ก็กะเอานะครับ ให้ผมเนี่ยชอบประมาณนี้ครับ แสบหน้ามากตอนนี้ โอ้ ไม่รู้ต้องทำช่วงเช้าครับ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวจะไปอาบน้ำ ไม่ไหวครับแสบ ฉุน พอครับผมจะเอาประมาณนี้ ง่ายมากครับ เรียบร้อยครับ ง่ายมาก อันนี้โหลที่ อันนี้ใส่ไปสองครั้งเนี่ย รอบแรกได้ประมาณครึ่งโหลนะครับ พอแค่นี้ ได้อีกหลายอาทิตย์ ไม่ยากใช่ไหมครับ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามรับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ